คดีของอดีตผู้กำกับโจ้นั้นย่อมทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาได้ยินเสียงดังก้องกังวานไปทั่วประเทศว่าต้องปฏิรูปตำรวจอย่างเป็นรูปธรรมเสียที เพราะว่าท่านอยู่ในตำแหน่งมา7 ปี ท่านมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตั้งแต่ยึดอำนาจ วันนี้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีเสียงข้างมากในสภาท่านนั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะของคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติ ท่านมีอำนาจที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ประชาชนเรียกร้องได้ ถ้าท่านทำจริง ซึ่งต้องการความกล้าหาญทางการเมือง political will ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าหากปล่อยตามกระบวนการปกติ ร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับตำรวจที่ต้องการปฏิรูปยังค้างอยู่ในขั้นตอน และยังมีความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะสกัดกั้นไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยยะสำคัญเพียงพอ ที่จะทำให้การตรวจสอบวงการตำรวจนั้นเกิดขึ้นอย่างจริงจัง ยังมีอิทธิพลที่ทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผย พยายามไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงตามที่ประชาชนเรียกร้อง ว่าวงการตำรวจนั้นจะต้องเข้าสู่การปฏิรูปอย่างจริงจัง ร่างพรบตำรวจมี170กว่ามาตรา ที่ผ่านมาในกระบวนการของสภาเพียง14มาตราเท่านั้น แล้วก็ยังมีข้ออ้างว่าเพราะโควิด หรือเพราะปัญหาอะไรก็ตามแต่ทำให้ไม่สามารถจะขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเข้ามาถึงวาระ1วาระ2วาระ3ได้ แม้กระทั่งรายละเอียดก็ยังเป็นที่ถกเถียงมีการล็อบบี้ มีการวิ่งเต้นเพื่อไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเนื้อหาจริงจัง ถ้าหากท่านนายกรัฐมนตรีต้องการที่จะได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองว่าเป็นคนที่ต้องการปฏิรูปตำรวจอย่างจริงจัง ท่านจะต้องประกาศเจตนารมณ์ที่ชัดเจน และต้องให้พรรคการเมืองที่สนับสนุนท่านอยู่ในตำแหน่งนั้น ผลักดันให้การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจและการบริหารตำรวจต้องรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริง ถ้าท่านปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการปกติ การวิ่งเต้น การล็อบบี้ การสกัดกั้นการเปลี่ยนแปลงก็ยังจะเกิดขึ้น ท่านจะบอกว่าท่านต้องการเอาคนชั่วคนร้ายออกจากวงการตำรวจ แต่ว่าท่านไม่ได้ผลักดันเรื่องกฎกติกาอย่างแท้จริงนั้น ท่านก็อาจจะถูกมองว่าเป็นเพียง วาทกรรม เป็นเพียง การประกาศ ด้วยวาจาแต่ไม่ได้ลงมือทำอย่างแท้จริง ดังนั้น ท่านนายกยังมีโอกาสที่จะพิสูจน์ความจริงใจกับประชาชน ด้วยการ วางกรอบเวลาที่ชัดเจนด้วยการสั่งการให้พรรคร่วมรัฐบาล เดินหน้า แก้ไขปรับปรุง พระราชบัญญัติว่าด้วยตำรวจแห่งชาตินี้เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็น สิ่งที่ควรจะเป็นเป็นอย่างไร ท่านนายกรัฐมนตรีคงจะทราบดี เพียงแต่ว่า ถ้าหากท่านยังติดอยู่กับ เรื่องของระบบอุปถัมภ์ยังติดอยู่กับ การทับซ้อนผลประโยชน์ของกลุ่มต่างๆทำให้ท่านไม่กล้าจริงไม่ใช้ความกล้าหาญทางการเมืองจริงถ้าอย่างนั้นท่านก็จะได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองว่าท่านก็คือผู้นำอีกคนหนึ่ง ที่ ประกาศนโยบายที่ท่านทำไม่ได้จริงๆหรือไม่ต้องการทำจริงๆในท้ายที่สุด ประเทศไทย ก็จะสูญเสียโอกาสและคนไทยก็จะหมดศรัทธา ในทั้งระบอบการเมืองและระบอบ ตำรวจอย่างที่เห็นกันทุกวันนี้ครับ